Oh no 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 จะทำอย่างไร Oh no no no
ทำไงดีอะฝนตกไปไหนก็ตก ตี้ไหนก็ตก มันแจ๊ะแม๊ะ ฟ้าก็แมบ ฟ้าก็ผ่า ฮาตึงว่ามันแจ๊ะแม๊ะ ขี่รถเครื่องเตวบนฟุตบาท รถก๋ายน้ำสาด
เอ๊ะ
หยังมาก่าย ไปไหนก็ดาย ตึงเปียะตึงแฉะ
เจ็บหัวแต้
เป๋นลมเป๋นฝุ่น หมุนขึ้นบนฟ้า ปั้ดมากำโบ้ม
แล้ว
จะตกก็ตก บะต้องมาท่ม มาค่ม มาคั่ม
ฮาตึงก่าย
มอกจุ่มมอกเย็น สะดุ้งสะเด็น ฮาบะไข้ได้
นะนะ
ฝนตกก่อปอ บ่ขอตกใจ๋ โหวะ หยั่งใดแหม ไฟดับ
Oh no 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 จะทำอย่างไร Oh no no no
ปะขะใจ๋ล่น
ก็ตกอีกแล้ว ก็เปียกอีกแล้ว จะหลบก็คงจะหลบไม่ทัน มันตกอีกแล้ว ก็ตกอีกแล้วอ่ะ ก็เปียกอีกแล้วอ่ะ จะหลบไปไหนก็คงไม่ทัน มันตกทุกที
ฝนตกตลอดก็เหนื่อยจะฉอด มันหนีไม่รอด มันเลอะเทอะ ตกทีไรมันเปียกไม่ไหว ไม่ได้เตรียมใจ มันเลอะเทอะ เปียกก็หนาว ลมพัดยิ่งหนาว แถมยังหิวข้าว โอ๊ยมันเบลอ
แต่ถ้ามีเธอจะตกทั้งวันฉันก็โอเคนะอยากเจอ
แจ้งบ่แจ้งเหมือนแกล้งกันเล่น ตกตั้งแต่เจ๊า
Oh my god.
แลงมาตั้งเก๊า เป๋นบดเป๋นมืด ไข้งืดง่าว
I'm so bored.
ตากผ้าบ่แห้ง เหม็นอับเหม็นคิว ฮาเสี้ยงใจ๋
I'm not okay.
จะไปตี้ไหนได้หำก็ฝนเมื่อยแตกละ ค่ะ
Oh no, I'm sick. สลิด Oh no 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 จะทำอย่างไร
ตา
Oh no no no
จ๋ำเป๋นละ
ก็ตกอีกแล้ว ก็เปียกอีกแล้ว จะหลบก็คงจะหลบไม่ทัน มันตกอีกแล้
แจ๊ะแม๊ะ
วก็ตกอีกแล้วอ่ะ ก็เปียกอีกแล้วอ่ะ จะหลบไปไหนก็คงไม่ทัน มันตกทุกที Yes, it rains every day, it rains every night. I'm looking for someone beside. Oh no no, it's hard 'cause I don't want you. My heart has only my boo. Sorry, I only want you. I miss you every time it's rain, 'cause you are not my true friend. Baby, darling, and boyfriend, I call you all that and then. It's hard to start 'cause it's the end. I know, I know you're just friend, but when it rains, I only miss you, babe.
แปลว่าหยังก่อ